Almera รุ่น V สำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้เงินดาวน์แบบสบายๆ นุชจัดแคมเปญให้ลูกค้าใช้เงินดาวน์เพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ของแถมครบค่ะ สวัสดีค่ะ นุชเองค่ะ ที่ปรึกษาการขายนิสสัน Ch.Erawan สาขาศาลายา โชว์รูมดีเด่นแห่งประเทศไทยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ นุชก็พาลูกค้าทุกท่านมาชมนิสสัน Almera รุ่น V ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และนุชได้จัดแคมเปญสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้เงินดาวน์แบบสบายๆนะคะ ให้ลูกค้าใช้เงินดาวน์เพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ของแถมครบ ทั้งประกันภัยชั้นหนึ่ง ค่าจดทะเบียน พรบ ฟิล์มกรองแสงเซรามิก กรอบป้ายทะเบียน ผ้ายางรองเท้า ล้อแม็กปัดเงา ทุกอย่างแถมครบ พร้อมรับรถได้เลยค่ะ และหากลูกค้าที่จองรถภายในเดือนนี้นะคะ นุชก็ยังมี ร่มกอล์ฟพร้อมกระเป๋าสวยๆ มอบให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจในแคมเปญพิเศษนี้ก็สามารถโทรมาสอบถามนุชได้ที่ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ค่ะ เบอร์โทรนะคะ นุชจะขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะคะ หรือใต้คลิปลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามโปรโมชั่นได้ทุกรุ่นเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นุชต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ